สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดและแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง YouTube ต้นมวยเด็ดสามดาวนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ มวยรักมวยชอบนะครับ ทาง ช่องสามนะครับเวทีสยามอ้อมน้อย เป็นศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ศึก เอส เค เอส นะครับ คู่ที่หนึ่งของศึกเจ้ามวยไทยนะครับ คม พี เค นะครับคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมจะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์พบกับการชัย ที เอ็น Diamond คู่นี้นะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่คม เจ็ดสี่นะครับ คมมา หนึ่งร้อยสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนเจ้า การชัย ที เอ็น Diamond มาหนึ่งร้อยสองเท่าพิกัด คู่นี้นะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกนะครับเป็นเจ้าคมนะครับจังหวะฝีไม้ลายมือดีอยู่ที่การชัย เจ้าคมนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกการชัยเป็นมวยฝีมือดีแต่ โดนหนักไม่ได้ครับโดนตรงไหนก็เจ็บตรงนั้น เด็กคนนี้หัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับคู่นี้ฟันธงไปที่คม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนับน็อกได้เลยนะครับสามดาวไปที่คม พี เค นะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบ ทางศึกเจ้ามวยไทยนะครับ เพชรป่าศักดิ์ สอสละชีพพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์จะพบกับ ดาวแดง เอนนี่มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เจ้าเพชรป่าศักดิ์มาเท่าพิกัด ส่วนเจ้าดาวแดงเอนนี่มวยไทยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับก็ลดนานพอสมควรตลาดหลักทรัพย์ เพชรป่าศักดิ์ สองหนึ่ง ก็ สดมากๆครับสามฟอร์มหลังเพชรป่าศักดิ์ ชนะน็อกมาสามไฟต์รวดเลยนะครับชนะแต่ตัวดีๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดไปที่เพชรป่าศักดิ์ สอสลาชีพทีเด็ดสามดาว พิเศษเลยครับเพชรป่าศักดิ์ ถ้าไม่ชนะตัวนี้ไม่รู้จะไปชนะตัวไหน สามฟอร์มหลังชนะรวดเนี่ยเผลอๆน็อกนะครับชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์สอสลาชีพนะครับเด็ดมากๆเลยครับ คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ของเจ้าเมืองชัย สิทธิ์กำนันเหน่งนะครับหรือว่า เมืองชัย บังมัดคลองตันนะครับเอกมัยเก่านะครับเจ้าเอกมัยสิงห์เอกมัยนะครับสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตัน วันนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแช่มานะครับเป็นเจ้าเมืองชัย สิทธิ์กำนันเหน่ง หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดขาดไปหนึ่งปอนด์ มนัสต่อแย้มสวนนะครับ เป็นผู้ท้าชิง นี่แหละผมว่าศึกนี้นะครับ มวยแพ้น็อกมาเมื่อกี้ เอามาชิง งงมากมันไม่มีตัวชิงเลยหรือไงผมก็ยังงงว่า ไอ้เจ้ามานัดนะครับเพิ่งแพ้น็อกเพชรป่าศักมาตามหลักสากลแล้ว ไม่ให้ชิงแชมป์หรอกครับมันต้องไปทำฟอร์มมาก่อน ถึงจะมีโอกาสได้ชิง ถ้าเป็นช่องเจ็ดสีเขาไม่ให้ชิงแน่นอนครับแต่นี่ มั่วไปครับศึกนี้ศึก ผมบอกเลยพลังใหม่เนี่ยจัดมวยแบบ คิดจะเอาใครชิงก็ชิงคิดจะเอาใครมา บางทีมวยหายไปสามปีสี่ปียังเอามาชิงได้เลยโอ้นี่แหละความขลังของเข็มขัดเนี่ย มันสำคัญนะครับ ผมจะบอกว่าสำคัญมากกว่าจะได้เข็มขัดเส้นหนึ่งสมัยก่อนนะครับโอ้โห เข็มขัดสมัยก่อนนี่ขลังมากครับใครได้แชมป์เนี่ยโอ้โหแบบ สุดยอด คู่นี้นะครับมนัสต่อแย้มสวนเคยชนะมา ครั้งหนึ่งขาดลอย ตลาดหลักทรัพย์เจ้ามนัสห้าสี่ มนัสมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเจ้าเมืองชัยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขาดไปหนึ่งปอนด์เท่ากับ เมืองชัยต่อให้ ศูนย์จุดแปด คู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่มนัสห้าสี่ ผมให้รองไปที่เมืองชัย ศิษย์กำนันเหน่งนะครับเจ้ามนัสก็เป็นมวยจังหวะหนักแรงทุกลูกแต่ว่าความเชื่อถือไม่ค่อยดีนะครับค่ายนี้ผมบอกเลยครับความเชื่อถือไม่ดีครับค่ายนี้ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ พลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์จะพบกับทายาทอประเสริฐนะครับ เจ้าพลายแก้วมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับทายาทอประเสริฐมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่พายแก้ว สิบเอ็ด แปด คู่นี้ให้รองไปที่ทายาทอประเสริฐนะครับ เก๋าเกมกว่านะครับเป็นมวยจากศรีสะเกษเป็นมวยจังหวะเตะหนักต่อยแรง ฝีไม้ลายมือดีนะครับวงนอกได้วงในดี ตลาดหลักทรัพย์เป็นรอง สิบเอ็ด แปด ให้รองไปที่ทายาทอประเสริฐนะครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบนะครับทีเด็ดไปที่คม พี เค นะครับทีเด็ดไปที่เพชรปาศักดิ์สอสลาชีพนะครับ ให้รองไปที่เมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับแล้วก็ปิดท้ายรายการนะครับพลายแก้วสอบุญมีฤทธิ์ให้รองไปที่ ทายาทอประเสริฐนะครับเก่าเก่าเกมนะครับเจ้าทายาทถ้าไม่หายไปนานนะครับพลายแก้วต่อไม่ได้นะครับชอบไปที่ทายาทอประเสริฐนะครับมวยรอง ไปกันที่ เอส เค เอส นะครับ เอส เค เอส ศึก เอส เค เอส Super Fight เกียรติเพชรนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเจ้าเวลไฟรถสวยจ่าเจตนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์พบกับนันดินโจ้สอบุญมีฤทธิ์ เจ้าเวลไฟมา หนึ่งร้อยเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เจ้า นันยินโยสอบุญมีฤทธิ์มาเท่าพิกัดนะครับ คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ยังไม่ออกนะครับ ผมชอบไปที่เวลไฟรถสวยจ่าเจนะครับ เก๋าเกมกว่า คู่ที่สองนะครับ แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สนะครับ เป็นมวยจากปทุมธานี พบกับศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยว คู่นี้เจ้าแสงทองน้อยมา หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ ส่วนเจ้าศิลปะไทยมา หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวก็เป็นมวยเก่าเก่าเกมนะครับ แต่ การยืนระยะ ไม่ค่อยดีนะครับ ไปปลายไม่ค่อยดีนะครับ ก็รู้อยู่นะครับบะหมี่เกี๊ยวแห้งชามน้ำชามนะครับค่ายนี้ คู่นี้ชอบไปที่แสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊สนะครับ พิเศษสามดาวไปเลยนะครับ แสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊สนะครับ เป็นมวยรุ่นใหม่ไฟแรงครับ เตะขาต่อยหมัด สูงยาวเข่าแหลมนะครับ วงนอกวงในดีนะครับ เจ้าแสงทองน้อย แสงทองค้าแก๊ส คู่รองคู่เอกนะครับ คู่ที่สามฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์จะพบกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับ เจ้าฉลามเงินมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดแปด เพชรแสนสุขมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็ลดนานพอสมควรนะครับ ฉลามเงิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ จังหวะฝีไม้ลายมือดีนะครับ วงนอกได้วงในดีหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดี ส่วนเจ้าเพชรแสนสุขนะครับ เตะขาต่อยหมัด มวยดื้อบู๊แต่ความเป็นมวยไม่ค่อยมีนะครับ พิกัดชกของเพชรแสนสุขนะครับ หลังๆชกแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ลดน้ำหนัก มา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ผมมองว่าแรงไม่มีนะครับ ชอบไปที่ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวนะครับ ยอดวิทยานะครับ คู่เอกยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์มา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับ ส่วนเจ้ายอดเสกสรร มา หนึ่งร้อย สามสิบสอง ตามพิกัด คู่นี้นะครับชอบไปที่ยอดวิทยานะครับ ชอบจังหวะฝีไม้ลายมือดีศอกคม จังหวะการผ่านมวยเก่าเกมกว่านะครับ การผ่านมวยดูดีกว่านะครับ เคยเป็นแชมป์ระดับอ้อมน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับสำหรับเจ้ายอดวิทยา หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ส่วนเจ้ายอดเสกสรรนะครับ ชกพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ประจำ วันนี้ลดโดดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มวยเข่าไม่มีแรงแน่นอนครับ ชอบไปที่ยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับ ไปทวนนะครับ มวยรักมวยชอบศึก เอส เค เอส ศึกเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์นะครับ เอส เค เอส ทางเวทีสยามอ้อมน้อยนะครับ คู่ที่หนึ่งชอบไปที่เวลไฟรถสวยจ่าเจต คู่ที่สองชอบไปที่แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สทีเด็ดสามดาวนะครับ คู่ที่สามชอบไปที่ฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว คู่ที่สี่ชอบไปที่ ยอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆกันนะครับ วันนี้จับตัวไหนให้ได้เงินทุกตัวนะครับ สวัสดีครับ